พี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายโปรดเลือกเบอร์สี่ก่อแก้วพิกุลทองจากพรรค
เป็นก้าวแรกของฝ่ายประชาธิปไตยที่จะชนะชนะฝ่ายเผด็จการครับขอเสียงปรบมือดังๆครับ
เพื่อไทย
ในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมครับ พี่น้องฝ่ายประชา
ตอนนี้เก๋ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์แขกแขกพิเศษหนึ่งท่านค่ะ นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพสวัสดีค่ะพี่ป๊อป
เรามาช่วยกันครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ พี่ป๊อปคะ
เรามาช่วยกัน
ในสภาเป็นไงบ้างพี่ถามเอาในสภาวันนั้นก่อนที่ที่มีโอกาสได้แบบ
พี่น้องที่เคารพ จากการสัมมนาพรรคเพื่อไทย
อภิปรายวันนั้นที่
เมื่อสองวันที่ผ่านมาเมื่อวานกับวันซืน
พี่คิดเห็นยังไงกับการที่ มีการตรวจข้อสอบกัน
อ่า
ตรวจข้อสอบกันก่อนอภิปราย
มีข่าวที่ผมอยากจะ
คือ
ด้วย
เรียนผ่านเวทีตรงนี้
คือวันนั้นเนี่ยผลงานด้านการอภิปรายก็ค่อนข้างชัดเจน
เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทุกคน
มันมีเนื้อหาสาระแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า
พี่น้องที่เคารพครับ สสเหนือ
มัน เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนติดตามแล้วก็
ทุกคนบอกว่าพร้อมที่จะมาช่วยก่อแก้วเบอร์สี่
ตรวจสอบ จริงๆเนี่ยมันเป็นการตรวจสอบคู่ขนานไปอยู่แล้วแต่สิ่งซึ่งพี่น้องประชาชนเขาบอกมา
สสอีสานทุกคนบอกว่า
ตรงนี้ไม่อยากจะไปว่า
พร้อมที่จะมาช่วยก่อแก้วพิกุลทองเบอร์สี่
คนที่ชี้แจง แต่เขาก็พูดตามตรงกันนะครับว่าการชี้แจงในวันดังกล่าวนี้เนี่ยถามไปอย่างเนี่ยก็เรียกว่าถามถามว่าคุณไปไหนมาแต่ตอบว่าสามวันสองสอบก็คือไม่มีการ
สสภาคกลางทุกคนบอกว่า เต็มเลยสำหรับการช่วยก่อแก้วพิกุลทอง
ตอบในข้อซักถามหรือว่าข้อที่พรรคฝ่ายค้านของเราไม่ไว้วางใจซึ่ง
พี่น้องครับ แม้แต่สสใต้ บอกว่าเต็มเลย
เรื่องดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับก็
สู้ประธานก็จะสู้
มันมี
เพื่อก่อแก้วพิกุลทอง
เรื่องของการพูดคุยในวันดังกล่าวเนี่ยค่อนข้างชัดเจนอยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยลองจับดูนะครับ
เป็นกำลังใจกับสสกทมพวกเราทุกคน ตรงนี้นะครับคือจุดรวมจิตใจของพวกเราเพื่อทวงคืนประชาธิปไตย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการที่ มี ผู้ใหญ่นะครับบางคนเนี่ยที่มีถึงตำแหน่ง
พี่น้องที่เคารพครับ
สูงในรัฐบาลเนี่ยโกหกในสภา
พร้อมแล้วครับ
อืมแล้วแล้ว
ครับ
เบอร์
ทางพรรคเนี่ยมีจะทำคลิปหรือแผ่นซีดีความจริงออกมาให้ให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้ไหมคะมีมีแนวโน้มว่าจะทำไหมคะพี่
เบอร์ เบอร์ ล้างลำบากประชาธิปไตยครับ
คือคือในวันนี้เนี่ยนะครับข้อจำกัดก็เป็นข้อจำกัดที่พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับพี่น้องนักรบไซเบอร์เนี่ย
สั้นๆครับ ไม่กระชับพื้นที่หรอกครับแต่สั้นๆมีใจความครับ
ก็คงจะได้พบและก็เห็นมาโดยตลอดก็คือเรื่องของการปิดกั้นสิทธิเสรีภาพในการรับรู้
มากๆค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องดังกล่าวนี้เนี่ยเขา
จริงๆแล้วเนี่ยผมปราศัยตอนหาเสียงผมใช้คำว่ากพต
ปฏิบัติได้เหมือนเรื่องที่พี่อภิปรายก็คือว่าเขาใช้พระราชกำหนดเนี่ยมาออกเป็นข้อกำหนด
พอเห็น ไอ้ปากกินดอยผมจำชื่อไม่ได้
ในการที่จะปิดเว็บไซต์ในการที่จะ
กับไอ้สันดานเอาไปใช้ผมเลยเลิกใช้คำนี้ครับ
ใช้อำนาจของเขาเนี่ย ในการที่จะกดหัวพี่น้องประชาชนอยู่เรื่องนี้แหละครับเป็นเรื่องที่เราจะต้องต่อสู้เมื่อไหร่ก็ตามครับที่พรก
ปรบมือให้กำลังใจกับสส หมอชลน่านครับ นี่ปีที่ผ่านมานี่
ได้ยกเลิกนะครับยกเลิกพรกไป
ได้รับรางวัล
เลิกปิดหูปิดตา
เชื่อว่า
นัก
ปิดปากเรา
การเมือง
เลิกเมื่อไหร่เนี่ยความจริงจะหลั่งไหลออกมายิ่งกว่า
ดาวรุ่งอภิปรายดีเด่นเป็นดาวเป็น
น้ำป่าที่มันถลายลัก
รูปก็หล่อด้วยไม่เจ้าโฆษณาหล่อ
ที่มันไหลทะลักลงมาครับ
เพราะยังไงความจริงมันก็คือความจริงใช่
และก่อน้อยหล่อใหญ่ครับ
ถูกต้อง
ไหมคะไม่มีใครสามารถบิดเบือนได้
ต้อง ต้องครับแล้วก็ เท่าที่ผมได้ติดตามเนี่ยนะครับการ
จริงๆสมัยก่อนพี่น้อง ในพรรคประชาธิปัตย์ผมเรียกไอ้เตี้ยไอ้เบอร์ไก่ยาว
ทำงานในการตรวจสอบของพี่น้องประชาชนที่เขาทำคู่ขนานกันไปเนี่ย
ค่ะ
เรื่องของการรวบรวมเอาความจริงกับประเด็นเรื่องของการสลายการชุมนุมเนี่ยดีมากมีคนทำไว้เยอะ
ไอ้เตี้ยก็คือไอ้หมากระเป๋า เพราะมันยืนขาสั้น ผมมีตำนานเยอะแต่วันนี้เวลาจำกัดไม่ต้องเล่าพี่น้อง
นะครับแล้วก็หลากหลายมุมมองตรงนี้วันนั้นนะครับถ้าพรกยกเลิก
พี่น้องครับ พรุ่งนี้
สิทธิเสรีภาพ ตรงนี้แหละจะทำให้พี่น้องประชาชนเขาได้กลับเข้ามาแล้วก็ดูเรื่องของข้อมูลกันได้อย่างเสรี และจะใช้ ใช้สติปัญญาของแต่ละท่านพินิจพิเคราะห์ด้วยหลักการและเหตุผล
เอาละค่ะ แล้วมาถามเรื่องการหาเสียงเลือกตั้งบ้างวันนี้เนี่ยเรามาเลือกหาเสียงให้พี่ก่อแก้ว
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะพี่กับการตอบรับที่ผ่านมาช่วงที่ผ่านมาอะไรเงี้ย
คือในวันนี้เนี่ยนะครับต้องกราบเรียนว่าข้อจำกัดของการหาเสียงภายใต้พรกเนี่ยมันทำให้มันมีข้อจำกัดหลายเรื่องทีเดียวอย่างไรก็ตามครับการที่พรรคเพื่อไทยได้รับอนุญาตให้ทำการเปิดปราศัยได้ตรงนี้ช่วยได้มากนะครับจากผลการตอบรับในวันแรกที่ยังไม่รู้ว่าจะปราศัยได้หรือยังปราศัยไม่ได้เนี่ยยังเป็นการเดินไปเนี่ยก็ค่อนข้างจะลำบากในการที่จะทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนวันนี้มีเรื่องหลายเรื่องครับที่ เรียกว่ามันเป็นข้อสงสัยณวันนี้เนี่ยพอเปิดเวทีปราศัยเนี่ยก็ช่วยนะครับทำให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาซักถาม
ข้อเท็จจริงได้รับรู้เรื่องเท็จจริงมาก
ข้อเท็จจริงใช่ครับแล้วตรงนี้แหละจะไปเป็น เรื่องสำคัญในการที่พี่น้องจะออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันดังกล่าวเนี่ยนะครับเพื่อจะเลือกพรรคใดก็แล้วแต่
แนวทางการหาเสียงตอนนี้ ทางพรรควางไว้ยังไงเพราะว่าตอนนี้ผู้สมัครเราต้องไปติดคุกอะค่ะ ในข้อหาผิดพรก
ครับ
แล้วตอนนี้พรรควางแนวทางไว้ไงคะ
คือวันนี้เราทำยุทธศาสตร์ที่เรียกว่าตัวจริงตัวแทนเนี่ยนะครับวันนี้คุณก่อแก้วพิกุลทองเนี่ยยังอยู่ในเรือนจำยังไม่สามารถที่จะออกมารณรงค์หาเสียงประชาสัมพันธ์ได้ตามกระบวนการที่ควรจะเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สมาชิกพรรคเพื่อไทยทุกคนนะครับทุกภาคเลยไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ออกมารณรงค์แทนคุณก่อแก้ว ฉันใดฉันนั้นครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยสำหรับนักสู้ประชาธิปไตยทุกๆคนครับแม้ว่าท่านจะไม่ได้อยู่ในเขตหกท่านก็สามารถทำหน้าที่ของท่านได้โดยการหาเพื่อนร่วมหาเพื่อนร่วมอุดมการณ์เนี่ยนะครับในเขตหกแล้วช่วยกันเป็น buddy กันครับ take care ซึ่งกันและกันแล้วขอให้มั่นใจว่าเพื่อนร่วมอุดมการณ์ในเขตหกของท่านเนี่ยจะออกไปใช้สิทธิ์ในวันนั้นวันนี้ลองนับดูเนี่ยผมเชื่อว่าพี่น้องฝ่ายประชาธิปไตยเรามีมากครับหลายสิบล้านคนลองคิดดูครับถ้าคนเหล่านี้ขอเพียงขอคนคนเดียวครับในเขตหกแล้วควบคุมให้เขาไปเลือกตั้งตามอุดมการณ์ประชาธิปไตยเลือกพรรคที่ถูกต้องเนี่ยผมเชื่อว่าคุณก่อแก้วมีสิทธิ์ชนะครับ
ค่ะแล้วตอนนี้พี่น้องประชาชนที่อยากรู้ว่าแผนการเวทีปราศัยต่อไปเนี่ยจะไปที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยสามารถติดตามหรือดูได้ที่ไหนบ้างคะ
ครับ โดยทั่วไปเนี่ยนะครับถ้าเป็นทางการก็ติดตามทางเว็บไซต์ของพรรค
ของพรรคได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ แต่ถ้าหากว่าที่พรรคอาจจะไม่ได้ขึ้นหรือว่ายังไม่ได้อัพขึ้นมานะครับของ เฟซบุ๊ก ของ พี่อนุดิษฐ์นี่ก็สามารถติดตามได้
พี่อนุดิษฐ์เล่น เฟซบุ๊ก
แน่นอน
เฟซบุ๊ก พี่อนุดิษฐ์ ชื่อ login เลยคะเผื่อเวลาหาแฟนคลับนะคะ
ก็ ชื่อชื่ออนุดิษฐ์ นาครทรรพชื่อเหมือนชื่อตัวผมเลย
ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษคะพี่
นะครับแต่เป็นภาษาอังกฤษ
ภาษา
นะครับ
รบกวนสะกดให้ให้
สะกดนะครับเอาชื่อ search เข้าไปก็คงจะเห็นเลย
ค่ะ
A N U D I T H H ฮ่องกงอะนะครับ
อืมค่ะโอเคพี่คะ
ครับ
ขอบคุณพี่อนุดิษฐ์มากเลยนะคะที่อุตส่าห์ให้เกียรติมาในวันนี้นะคะ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับสำหรับทีมงานนะครับทีมงานฝ่ายประชาธิปไตยที่น่ารักแบบนี้เจอกันเมื่อไหร่ก็บอกได้เลยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่ อย่าลืมนะคะการเลือกตั้งเขตหกครั้งนี้มันไม่ใช่เพียงแค่พรรคเพื่อไทยหรือพรรคประชาธิปัตย์แต่เป็นการต่อสู้ของพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยมาช่วยๆกันนะคะหาเสียงให้เราต้องชนะให้ได้ค่ะเสร็จแล้วเหรอคะ
ช่วยกันพดุงประชาธิปไตย ก่อแก้วพิกุลทองบอกพี่บอกน้องให้สู้ต่อไป ถึงตัวจะโดนจองจำใจบอกตอกย้ำให้ทำเพื่อไทยก่อแก้วพิกุลทองบอกพี่บอกน้องให้สู้ต่อไป ถึงตัวจะโดนจองจำใจบอกตอกย้ำให้ทำเพื่อไทย